Ừm. A mai, a mai. Ui. A kinh kinh, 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 kinh. Hi đây hi pha với nhường <laughs> ừ. <laughs> quen à. Chào chào. Chào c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 hào chào. Hi hi bài đi đỡ Ở ba lùng, giập xì, thục thàn á. Hi hi. đi toàn lao quá xù song. Bác chói đỡ Thư cha, lu thư cha. Hề lại thư cha này. Hề lại thư cha đây A thư cha này lu thư cha này มาเอ้ยอันตบมือก่อนตบมือก่อนก็ได้อันตบมือแปะๆอ่ะมึงมึงลูกมึงเนี่ยพอบุญพาเห็ดน่ะมึเชิญเบื่ออย่างเห็ดเชิญพิจาร์พิจาร์กันมามาเลยมาไปเจ้าพาไปยืงแบนอย่าไปยืงแบนอีกนะคะพี่ลูกมาพี่พี่เอานั่นให้พ่อเนี่ยมามาเลยเอานั่นให้พ่อแน่น่ะ นะ่นนั่นนั่นนั่นไอพะบูลนั่นนั่นฮะไว้เอาไอพ่อไว้ไอพ่อนี่มันไม่เอามันไม่เอามันมีน่ะฮันฮันมันมีมาเอามันมีเอามันมี อเฮ้บใช่พอมาเมื่อยกะเติมพลังก็มีแห้งไงนี่มีแห้งไงนี่มีแห้งอะนี่พอบุ่นเติมพลังลงจุบะจุบุบะุบุบะโง่งันจนบานั่นยังใสอยู่ นายสาวมันนารักว่ะชินดารักจังเฮ้ยไปเจอกันไปเจาาบ๊ายบายเห็นไหมบ๊ายบายบ๊ายบายจ่าเห็ดถ้าเห็ดแต่ก๊าเมนะอันนี้วะเออมาเห็นก <Um, ๊าเมวะนอนปะนะนั่นนะสินอนผ่าโ่มเพรนี่โฮมเลิศฟอร์โมเลิศโฮะผ่าโฮมอีลาบนะแน่นฟอร์บุนตุ้มนอนแล้วหลับแล้ว Nó nôn nèo Nó nôn ở Nôn nèo Hòa bún nôn nèo Cháy ấy đúng hả? Cháy e. <laughs> <laughs> cái đăng cái đăng nhạc đăng khay nào tí con đây này con đây này tóc con bạn đang con na đăng khay nó sẽ đăng khay nó sẽ đăng khay đăng khay cho kênh Ghiền Để Lưng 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 chắc lưng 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 nè lưng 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 nó lưng nè. lưng nó nè

มินเน่น้ามินเน่จะเอาหนาลงกูดุนะจะเอาบมานอนเนอะนอนเนอะเยอะทุกคนมัวแน่น่ะนอนเนอะเฮ้ยนอนดีๆนะวันนี้นะเปตัวเอาไปฉิดโดดมาหาแม่เอาไปไหมโอ๊ยโอ้ยแม่ไง่ลังแม่ดิผู้ไปหาพ่อผูเจ็บเด้ว้ตุ่มชุกขลุ่นอันนี้เจ็บด้วยดีจ้า ตื่นนอบดๆเสมอเอาว่าสินอนหยามเดาขนาดนอนอยู่กันได้ยังดุกพ่อมานะ<ม>คือแจกแท้กินนีพอนะฮะ<ม>ปิดไฟแล้วหแล้วนี่ปิดไฟนี่ khi nhang nè ba chép, ừ. ừ. Phô ba Phô ba ba gì vậy thấy đâu ba ba pa nhang làm bạc pa jab kinh nhang à Ta bom tập bom ưn phờ bùn bên nheo ba này ba ưn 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 ba, ưn เนี่ยเฮ้ยหยอกยอกันบ้หอยอกอยอกันบ่างเหรอหยอกกันบ้หยอกกันบ้ให้หยอกบ้ให้หยอกบ่าอืมให้หยอกบ่างตมือวะหันมาทางพี่ตรงมือนะขนมี้เขียวขนมีเขยียวขนมีเขยียวขนมี้เขยียว <S preach science> không khỏe bò không phân dạy phân phân dạy em phân không bận dạy em up phân bận dạy em em phân phân em em phân em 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 พายมงพ่อพบุญกดกริ่งนี้ใ่ติ้ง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 ติงบอกบอกกับลุงนาะกดอันนี้เด้อใช่ติ้งติ้งติ้งค่ะเออเออบอกกับลุงกดติ้งติ้งค่ะนีโมเมนต์โมเมนต์พ่อบุญนะว่าอันนี้นะเพว่าบพว่าเพะคือบุญบ้านหน้าบอนี้นะโมเมนต์บุญบ้านป้า Tinh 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 ngọc luôn, uhm? ừ, ơ, nì nì nì, youtube pawbun đó, trả, cất tinh tinh tíng trả, đúng, ừ, không mấy chơi có cốt kiểu này đó, trả, cất tinh tinh tíng nữa bà luôn, trả, ừ, hey, hey, <laughs> <Ê. Ba. cười> <laughs> <laughs> <Palace> ờ. hey, <laughs> <laughs> <tua> <Clone> กดกดกดบอกดบอกบอกปลาลุงกดกดกดลุงกดลุงกดกระดิ่งเด้อจ้ะกดกดลุงกดกระดิ่งแมนเดอร์เวลาอีล่าลงคลิปจะได้เห็นเนอปลาลุงจ้ะเฮ้ยเออพอบุญนี่พอบุญนี่เห็นบ่เห็นบ่พอบุญนี่เฮ้ยพอบุญนี่เห็นบ่ใช่หรอเห็นบ่เห็นบ่พอบุญเห็นบ่เลย ใอ่ใช่ใช่ส mm ี hmm. so ่สี่บล็อกนี่นี่พ่อเอามาบ่กไอ้มองนี่บ่าอกตัดมือร้อยนิดตัดมือร้อยนิดเอยเป็นหห้ได้เชมเกีเกวกับเพินอือไงกองก้นยังไะ อเห็นเห็นยีน่านะฮะของก้นของก้นเห็นหน้ามือมือยาวนะค่ะเก็บปองน่าวนะฮะนี่แล้วนอนแล้วอย่าเห็ดดู <laughs> tì vương nha gọi là à? Nó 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 ของอีหลา่าบ่มีแบบนี้บ่ลูกบ่ของอีหลา่าบ่มีบ่ยังชงชัยยังเตี้ยเบิ่งงับมือยังไค่ะหายใจให้ได้ <laughs>

บงหัวโปเลยล,ลูกหัวโป้กวนทั้งนั้นนะฮะมาเนาะื้อมตุยตุยเมีนแท้ๆมื่อนีรใช่ชองฉับเืออแล้วองมันนี่นั่นเมนอนี่นะเมื่ตุยตุนี่เมื่ ไปไดเลยพ่อบ right er, right ุญ yeah, นี่นะพอบุญนี่ไปได้เลยนนุ่นะอชจงใจดูข่อยพันพูมันครื่องยี่จ้ามเด้อคนพันเจินคนแข่เจิขเจิน่แข่เจเจินเอาแข่เจินเอแข่งเจินเอาแข่งงามคือพ่อบุญนะลูกเด้อ เอาเขางามคือพ่อบุญฮะนี่เด้อเฉยจิงเด้เยิงเจ้ยิงเอาเขยวงามคือพ่อลูกเด้อเขยางามคือพอบุญนี่เด้อ่บุญอพอบุญบจัดฟันกับ้นงามได้พ่อบุญยงเขียบอกเยงมากเฉิงมากเลยว่า

chọc hả? Phần cái hiệt thì đáy vô ấy, phần ma này nè Chàng nhanh lộn Ui, hẳn đi xiềng Hà, nhanh lộn Hãy subscribe cho kênh Ghiền

แม่แมเฮ้ยเฮ้เอ้อเฮอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเ่้เฮ้ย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 เฮ้บ้เฮ้ย้ย้ยเ้ยเฮ้อฮ้้ยเ้ยี้ยเฮยเ้ย้้้ยเฮ้ยเออพ่อบุญห้ไปสิตีม่จยตีแล้วบุญเ้ว เออนี่ปุ๊กแล้วบอนปุ๊กพ่อวโดอนะปุ๊กพ่อวนบ่

ตมือให้ลูกเนทัอมีกำลังใจเก่ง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 ือตบมือตมือตบมือคนเก่งอันนี้คนเก่งเหตุไรแล้วเอาไหมเอาหมาไมาเลยตบมือแล้วกันเอาไหมมาเลยเอาเอาหมหักไดสองนหากได้สองอนเก่งเก่งเก่งเเอาไหมเอาไห

เหมือนกินเจ,จเออต <laughs> ีกันยังเอ้อโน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  no, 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 no. เอ๊ะไม่ใช่ได้กินช่องอ้อน<ะ>อืมอืม <laughs> กินช่องอ้อนอ,อืมอย่าเฮ็ดพอเอาพอหายแล้วปะเนี่ย

Nhét thấy hoôn nhét người mất hảo hoôn mất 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 má mất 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 nằm mất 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 nằm mất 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 กินน้ำไหมน้ำน้ำนำอาหารมันเหี่ยวสิมันออกได้น้ำเนี่ยเปิดให้มาซื้อใหม่เลยบม่ได้ซื้อแล้วอันนียังอยู่ในหางน้ำเอ้ยเนเน่ดื่มเน่นั่นน่ะของเนเน่เนเน่มาดิบเมื่อวานนี่ของน้ำเราดื้อกินนิดนดอ่ะกินนิดนกินไหมกินนิดนี้

นี่เด็บินเสร็จแล้วอ yeah. ีกว่ะใครเลังเนี่ยเด็กินเนี่ยกึกแช่ยจริงกึกแช่ยจริงกึกแช่ยจริงช่วงนี้ถ่ายแต่รอบกลางคืนพี่น้องไอ้พราว่าชนาตื่นสวยเด้อปลารุงเลยจนช่วยแต่น้ำมือนะปุ๊กเอาช้ะชุวตื่นพี่ได้เลย จับตื่นกินอะไรนี่จับตื่นกิน ไก่บักโจนมันปุ๊ให้ดูแต่เศร้าสิดูกระลุกเด้อเต้นเด้อเต้นอะ่ๆสิดุกระลุกเด้อโอเคจะน้องไงพี่น้องเดี๋ยวสิป่ายบนดินก่อนจอยกับจิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อปลาลุงเอ้ยขอบุญขอบคุณหลายๆด้อเข้ามารับชม คลิปน้องวาสนาเด้อปะลุงอะทุจาก่อนลูกทุจาบบเ้ทุจาทุจาโอ้สิได้นอนง่ายอยู่่พ่อเอ้ยจ้ากบ่ทุจา